สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยากร่วมสนุกจัดไป บี เค แปด ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของสโมสรฟุตบอลคริสตัลพาเลซของพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้สนใจ แอดไลน์ บี เค แปด New เริ่มต้นกันที่ไม่ใช่แค่ข่าวลือครับเฟอร์ดินานด์ยืนยันเบ็คแฮมสนใจเทคโอเวอร์แมนยูจริงๆริโอเฟอร์ดินานด์ครับตำนานกองหลังปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับยืนยันว่าเบ็คแฮมนะครับสนใจเทคโอเวอร์แมนยูจากตระกูลเกลเซอร์จริงๆ หลังจากที่ตระกูลเกลเซอร์นั้นนะครับหัวเรือใหญ่ของทัพปีศาจแดงนะครับ ปีศาจแดงนั้นออกมาแถลงการนะครับพร้อมกับเปิดฟังรับข้อเสนอในการซื้อขายทีมหรือเข้ามามีหุ้นส่วนนะครับหลัง สิบเจ็ด ปีผ่านมาเนี่ยคุมอำนาจในโอลด์แทรฟฟอร์ดถูกแฟนบอลนั้นขับไล่แล้วก็ด่าไม่เว้นวันครับ หลังจากนั้นมีรายงานว่าเดวิดเบ็คแฮมครับอดีตมิดฟิลด์ระดับตำนานของปีศาจแดงนั้นที่ปัจจุบันเป็นเจ้าของร่วมในสโมสรดังของเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ในสหรัฐอเมริกามีความสนใจที่จะเข้ามาเทคโอเวอร์อดีตต้นสังกัดตนเอง ล่าสุดนะครับริโอเฟอร์ดินานด์เองนะครับตำนานกองหลังของปีศาจแดงนั้นได้ไปผันเป็นกูรูลูกหนังออกมายืนยันว่าเบ็คแฮมนะครับพร้อมกลุ่มทุนของเขานะครับจะติดต่อเทคโอเวอร์อย่างแน่นอนครับผมได้เจอกับเขาเมื่อคืนที่สนามในระหว่างที่ดูเกมของทีมชาติอังกฤษนะครับซึ่งเราได้มีการพูดคุยกันเขาดูดีและเขาเหมือนมหาเศรษฐีเหมือนเดิมซึ่งเบ็คแฮมเองนะครับอาจจะไม่ใช่คนรวยระดับหมื่นล้านดอลลาร์ครับ แน่นอนว่าเขาเนี่ยไม่ได้มาคนเดียวครับเขามาพร้อมกลุ่มทุนที่พร้อมจะเซ็นสัญญาอย่างแน่นอนเพราะตอนนี้นะครับเขาเป็นเจ้าของทีมร่วมในช็อกเกอร์ลีก สำหรับปีศาจแดงเองนะครับถูกตั้งราคาไว้ที่ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์ครับหรือประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันหกร้อยสิบสอง ล้านบาทไทยซึ่งก่อนหน้านี้เซอร์จิมนะครับซึ่งเป็นผู้ร่ำรวยที่สุดในสหราชอาณาจักรที่เคยสนใจที่จะเทคโอเวอร์ซึ่งตอนนี้ยังมีเซอร์โมริสครับตำนานนักแข่งฟอร์มูล่าวันครับชื่อดังรวมถึงกลุ่มทุนจากดูไบที่มีข่าวให้ความสนใจแมนยูเช่นเดียวกันครับ เอาละครับนี่การเป็นข่าวสารของปีศาจแดงครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ